ค่อยๆเดินค่ะ
ไอ้น็อต แกเข้ามาอยู่บ้านฉันเนี่ยใจคอจะไม่ช่วยหยิบจับอะไรเลยหรือไงฮะ แหมวันๆแต่แกล้งป่วยเนาะ
แม่พี่น็อตเขาข้อเท้าพลิกนะเขาเจ็บข้อเท้าทำไมแม่พูดแบบนี้
นี่ยายตองไม่ต้องมาเข้าข้างมันเลยนะข้อเท้าพลิกแล้วมันยังไงแล้วทีตาบิ๊กพี่ชายแกล่ะมันก็ข้อเท้าพลิกเหมือนกันแล้วทำไมมันยังขับรถไปส่งฉันได้อยู่
ก็พี่บิ๊กเขาเจ็บข้อเท้าซ้ายแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเขายังพอขับรถไปส่งแม่ได้สิแต่นี่พี่น็อตเขาเป็นหนักกว่านะแม่ พี่น็อตไปพักดีกว่าค่ะจะต้องพาไป
เอาเฮ้ย นี่มันอะไรกันอ่ะมานั่งทำอะไรกันอยู่ ฉันอุตส่าห์ฉีดน้ำจนเต็มตุ่มเลยนะ ไม่เห็นมีใครไปทำกับข้าวกับปลาเลยเนี่ยฉันหิวจะตายเลยนะ
แม่ พี่น็อตเขาเจ็บข้อเท้าอยู่นะแม่ยังจะไปใช้เขาทำกับข้าวอีกเหรอถ้าแม่หิวก็บอกตองสิเดี๋ยวตองไปทำให้
โอ๊ยนี่มันอะไรกันเนี่ยฉันเลี้ยงลูกไว้ทำไมทำไมชอบปกป้องคนนอกฮะแล้วก็มันรังแกคนในอย่างฉันเนี่ยนะ
พี่น็อตเดี๋ยวตองไปทำกับข้าวให้เองค่ะ พี่ก็พักผ่อนนะอย่าขยับเยอะเดี๋ยวข้อเท้ามันจะบวมไปกันใหญ่
ไม่เป็นไรตอง พี่ยังกระโดดได้อยู่นะ แค่เนี้ยชิว
นี่ เลิกดื้อสักทีได้ไหม ตองไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
ไร้ประโยชน์จริงๆเลยนะแค่ซักผ้าแค่นี้ก็ซักไม่สะอาดไปซักใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ๆแม่ครับ แต่ข้อเท้าผมเจ็บอยู่นะครับ
แล้วยังไงแต่มือสองข้างแกก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยซักผ้ามันใช้เท้าหรือไง
ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมซักให้แม่ใหม่
พี่น็อต ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวตองเอาไปซักเองพี่ไปพักเถอะค่ะ
ตอง ฉันว่าแกเนี่ยเอาใจผัวแกเกินไปเลยนะเดี๋ยวเถอะสักวันมันจะเคยตัว
เอ้าพี่น็อต จะไปไหนอะคะพี่จะเอาอะไรพี่ก็บอกตองสิตองจะได้ไปหยิบให้พี่จะได้ไม่ต้องเดินเยอะด้วย
พี่จะไปหยิบน้ำอ่ะ พี่อยากดื่มน้ำเย็น
ได้ค่ะตองไปเอาให้นะ
นี่ยายตอง ตอนนี้แกกลายเป็นขี้ข้ามันแล้วเหรอ
แม่คะตองเป็นภรรยาเขาแค่หยิบน้ำให้มันจะผิดอะไรคะ
นี่ไงตองแกก็เป็นซะแบบเนี้ย ผัวแกมันถึงได้เอาแต่ใจตัวเองแบบเนี้ย แหมก็แค่ข้อเท้าพลิกทำอย่างกับคนเป็นง่อย
แม่ก็เห็นนี่คะว่าพี่น็อตเขาเดินไม่ค่อยสะดวกอะแม่เลิกหาเรื่องเขาสักทีได้ไหมคะ
ตองแกนี่มันโง่จริงๆ
แม่ครับแม่ แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ตอง พี่ไม่ดื่มน้ำแล้วนะ ตองกินข้าวต่อเถอะ
ก็ได้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวตองนวดให้อีกนะ
ไม่เป็นไรตอง เดี๋ยวพี่นวดเองดีกว่า
มาเร็ว ตองนวดให้
อื้อหือ ไอ้น็อต แกนี่มันเก่งสุดยอดคนเลยนะ ตอนนี้แกกลายเป็นคนสั่งให้ทำโน่นทำนี่ให้ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
แม่ ตองเป็นคนเสนอตัวช่วยเขาเองค่ะ แม่จะโวยวายอะไรนักหนาเนี่ย แล้วนี่แม่ว่างเหรอ ถึงได้มาเดินหาเรื่องคนอื่นเขาไปทั่ว
ทำไม นี่มันบ้านฉันเนี่ย ฉันจะเดินไปซอกไหนมุมไหนมันก็เรื่องของฉันปะ
แม่ นี่แม่เหนื่อยไหมคะ แม่เลิกหาเรื่องพี่น้องเขาสักวันได้ไหม
เกิดเป็นลูกผู้ชายซะเปล่า ก็แค่ขาพลิกแค่เนี้ย มันจะอะไรกันนักกันหนา
แม่ก็รู้นี่ว่าพี่น้องเขาทำงานในสวนน่ะ ถ้ามันจะขาพลิกขาเจ็บมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แม่จะมองเป็นเรื่องเล็กน้อยได้ยังไง
แล้วยังไงอ่ะ ในเมื่อตอนนั้นเป็นลูกเขยแม่แล้ว มันก็ต้องทำงานตอบแทนแม่บ้างสิทำไม ใจคอจะมานั่งให้เมียเลี้ยงคนเดียวเลยนี่ไง
เราแม่จำได้ไหม ตอนที่แม่ป่วยเนี่ยพ่อเคยดูแลแม่ไหม แม่จำได้ไหม ตอนที่แม่โดนงูกัดเนี่ย พี่น็อตเขาคอยอยู่ข้างแม่ตลอดเลยนะ แม่ลืมไปแล้วเหรอ แล้วตอนที่ตองป่วย ตองเข้าโรงพยาบาลน่ะเขาก็อยู่ดูแลตองทั้งวันทั้งคืน เขายังต้องออกไปทำงานพิเศษ ต้องหาเงินมาจ่ายค่ารักษาให้ตองเลย แม่ เราต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำนะ ที่เขาคอยช่วยเหลือเราขนาดเนี้ย แล้วกับอีกแค่ตองนวดขาให้เขาอ่ะ มันจะเป็นอะไรนักหนาแม่ แม่จะมองเป็นเรื่องใหญ่โตทำไม เราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันน่ะ เราก็ต้องช่วยเหลือต้องดูแลซึ่งกันและกันไม่ใช่เหรอแม่
เออ แม่เข้าใจแล้ว แม่จำได้แล้ว เอาเป็นว่าน็อต แม่ขอโทษแล้วกันนะลูก แล้ว ขาเป็นไงบ้างมันเจ็บตรงไหน เดี๋ยววันหลังแม่ซื้อยามาทาให้นะ
ขอบคุณแม่มากเลยนะครับ
อย่ามองแต่ข้อเสียจนทำให้เป็นเรื่องใหญ่ แต่จงมองข้อดีของกันและกัน